สวัสดีค่ะ JP Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Mir4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคำนวณ สิ่งที่ต้องใช้ในการทำอุปกรณ์แดงนะคะ ว่าต้องใช้แป้งเท่าไหร่ ใช้ทองแดงเท่าไหร่ ใช้ Dark Steel เท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เปิดเกมขึ้นมานะคะ แล้วก็ ไปที่ลิงก์ที่นิวแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ พอเข้าไปที่ลิงก์นะคะ พอเข้าไปที่ลิงก์เสร็จให้กดที่ เนี่ยนะ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะคะ อย่าไปแก้ไขนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันแค่นิวคนเดียวนะคะ ที่สามารถแก้ไขไฟล์ได้นะ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ตรงนี้นะคะ ข้างบนหัวนะ ไฟล์ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดเป็น Microsoft Exel นะคะ อย่างนี้เนาะ เราก็เอาไปไว้ส่วนไหนของเครื่องก็ได้นะคะ เอาไปไว้เดสก์ท็อปก็ได้นะ ง่ายๆ เปลี่ยนชื่อหน่อยก็ได้นะ คำนวณ ds โอเค เสร็จแล้วนะคะ ให้เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ จะเป็นไฟล์อย่างนี้เนาะ Enable โอเค เราก็จะสามารถแก้ไขไฟล์ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูในเกมนะคะ ว่าเราจะทำของชิ้นไหนนะ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นทองคำขาวนะคะ ในกรณีที่นิวมีเขานะคะ ทองคำขาว ทองคำขาว Copy วางนะคะ ทองคำขาว ต่อไปสเก็ตนะคะ Copy วางนะคะ แล้วก็ต่อไปหินจิตวิญญาณ อันนี้นะคะ Copy วาง แล้วเราก็จะได้ นะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่วางตรงนี้คือเราจะลืมนะคะว่าชิ้นส่วนของอันไหนนะคะ ที่เราทำไปแล้วหรือว่ายังไม่ทำแล้วก็เราทำอันไหนไปได้เท่าไหร่แล้วนะคะ นี่เราจะลืมเนาะ ต่อไปนะคะ ให้เรามาดู หน้า วัตถุดิบนะคะวัสดุประดิษฐ์นะ เนี่ย มันจะเป็นว่าเรามีเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ให้ใส่ตามจำนวนที่เรามีนะคะ ปัจจุบัน เดี๋ยวของนิวมีทองคำขาวสีแดง อันนี้ขั้นแดงนะคะ ใส่ตามจำนวนนะ ขั้นแดงมี2ขั้นฟ้ามีอยู่9อัน นะ อย่างนี้นะ สเก็ตที่ส่องสว่าง สีแดงนี่มี1สีฟ้านี่มี6 อันนี้มี5สีฟ้านิวมี32นะคะ อันนี้คือ มันจะคำนวณให้เลยนะคะว่า ตอนนี้นะคะเรารวมอยู่แล้วอ่ะตอนนี้เรามี รวมเป็นจำนวนของสีฟ้านะคะก็คือเราจะมี ทองคำขาวอ่ะอยู่29ชิ้นนะคะแล้วก็รวมเป็นจำนวนของสีฟ้านะคะก็คือมีอยู่16ชิ้น รวมจำนวนของสีฟ้านะคะเป็น82ชิ้นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็คือจะบอกว่าเราต้องขาดอีกกี่ชิ้นนะคะก็คือเราต้องใช้อีก 2,971 ชิ้นในการ คราฟขึ้นของแดงนะคะตรงนี้เห็นไหม ใช้อีก 2,900 สีฟ้านะคะขั้นสีฟ้าที่เราต้องใช้เพิ่มเนี่ยจะต้องใช้อีกเท่านี้ถึงจะครับ ขึ้นแดง300ชิ้นอันนี้ได้นะ เนี่ย แล้วก็ส่งอันตรงนี้นะ อันนี้คือจำนวนทั้งหมดนะคะ จำนวนทั้งหมดที่เราต้องใช้นะคะจำนวนทั้งหมด ก็คือ ของนิวทำตรงนี้ไว้ให้แล้วบวกเรียบร้อยให้แล้วว่ามันต้องใช้สีฟ้าทั้งหมด 4,800 ชิ้น แล้วต้องคราฟจากสีเขียวขึ้นมาก็คือ 40,000 ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสีฟ้าเลยนะคะเราคราฟตั้งแต่สีเขียวนะ ซึ่ง ถ้าเราทำตั้งแต่สีเขียวนะคะมันจะเปลืองมากๆเลยนะคะเนี่ย มันเปลืองแป้งแล้วก็เปลืองวัตถุดิบ ต่างๆด้วยนะคะก็คือถ้าเรามีสีฟ้าก็แนะนำให้ทำสีฟ้าก่อนเนาะ แล้วก็สีแดงนะคะสีแดงก็น่ะ ต้องใช้อีก487ชิ้นนะคะทั้งหมดก็นั่นแหละตามนี้เลยแล้วก็ ทองแดงนะคะที่เราต้องใช้ จากสีเขียวขึ้นขั้นสีฟ้านะคะทั้งหมดเลยนะหมายถึงทั้งหมดที่เราต้องใช้เลยนะอันนี้คือ ในกรณีที่ เราไม่มีขั้นสีฟ้าเลยแล้วเราต้องทำตั้งแต่ขั้นสีเขียวในกรณีนี้เราจะใช้ของเยอะกว่าปกติมากๆเลยนะคะครึ่งต่อครึ่งเลยนะเนี่ยสีเขียวไปสีฟ้าเห็นไหม 9,700,000ใช้แป้ง 9,700 ใช้ Dark Steel 4 ล้านนะคะ ส่วนทำจากสีฟ้าไปขั้นสีแดงนะคะ ก็เนี่ยใช้ของตามนี้เลยนะคะ ส่วน ที่เราต้องใส่นะคะ มีแค่ข้างบนนะคะ เนี่ยเห็นไหม ใส่ได้แค่3ช่องนี้ เนี่ย <coughs> 3เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่เราใส่ได้นะคะ จะมีแค่6ช่องนี้นะ เนี่ย ส่วนอื่นนะคะ ไม่ต้องไปใส่อะไรนะ เดี๋ยวคำนวณมันจะผิดพลาดไปนะคะ ก็คือนิวทำไว้ให้หมดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่ตรงนี้ แค่นั้น ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม ส่วนตรงเนี้ย <coughs> อันที่มันใช้300ชิ้นน่ะ คือมันเยอะเกินไปใช่ไหม คำแนะนำของนิวนะคะ ก็คือให้เราทำ quest ประจำวันนะคะ ทำ quest ภารกิจสนามนะคะ มันจะมี quest ที่มันได้ เนี่ย เห็นไหม ขั้นสีฟ้านะคะ 4ชิ้น 4ชิ้น ถ้าเป็นพวก อุปกรณ์ พวกชุด พวกเสื้อ พวกชุด พวกเสื้อ ถุงมือ รองเท้า กางเกงนะคะ มันจะใช้ เหล็กกล้าหาญนะคะ เนี่ย มันจะใช้อันนี้ แต่ถ้าเราทำประดับนะคะ มันจะใช้ทองคำขาวนะคะ ซึ่ง การที่เราทำ quest ประจำวันนะคะ อันนี้นิว ตัวเด็กนิวนะคะ ตัวเด็กนิวเวลน้อย ก็คือมันจะทำเริ่มต้นจาก quest ที่มันได้น้อยๆนะ แต่ถ้าเราเวลเยอะแล้วตรงนี้ เนี่ยมันจะมี เดี๋ยวนะ หาให้ดู นี่นะคะ มันจะได้ เนี่ย 7 7 7นะคะ 7 แล้วก็รับได้3รอบใช่ไหม 7 3 21นะคะ ก็คือแค่ quest เดียวเนี่ย ได้21ก้อน ก็คือตกรายวันนะคะ จะตกประมาณวันละ100กว่าชิ้นนะคะ ซึ่งเรา craft ได้10กว่าชิ้นสีแดงต่อวันนะคะ ตรงเนี้ยคือสำคัญมากๆ แล้วที่เหลือเราขาดเท่าไหร่เราค่อยไป craft เพิ่มเอานะคะ ส่วนนี้คืออยากแนะนำให้ ทำ quest ประจำวันทุกวันในการทำเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันใช้เยอะไง ฮะ แล้วในส่วนต่อไปนะคะ ที่แนะนำนะ ร้านค้าแคนนะคะ มีแป้งขายนะคะ ในกรณีที่เราแต้มเยอะแต่ว่าเรา เนี่ยแป้งขาดเยอะมากเลยเนี่ย หาแป้งนะคะ เนี่ย หาแป้งจากร้านค้าแคนนะคะ นี่จะเป็นกล่องแป้งนะคะ มันจะได้100แป้งนะคะ แลกกับ 9,000 แต้มกิวนะคะ นี่ตรงนี้เนาะ ซึ่งสำหรับนิวถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ร้านค้าห้วงเวลา ร้านค้าห้วงเวลาก็มีแป้งขายนะคะ เนี่ยนะคะ ใช้ 3,000 เหรียญโบราณนะคะ เพื่อแลกแป้ง 50 นะคะ ในกล่อง 1 กล่องนะคะ แล้วก็ เข้าไปที่จัตุรัสเวทมนต์นะคะ จะมีที่ให้แลกแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราต้องเก็บ เราไปเวลก็ได้นะ เราจะไปขุดแร่ไปอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะมีให้แลกนะคะ เนี่ยมันจะใช้หอกนะคะ เศษหอก หอกหักนะคะ เนี่ย อันนี้คือใช้หอกขั้นแดงนะคะ หอกขั้นแดงจะมีโอกาสได้รับตั้งแต่ จัตุรัสชั้น4ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เนี่ย แลกมาเลย มีแค่ไหนแลกแค่นั้นนะคะ โอเค แล้วก็เปิดดูนะว่าได้เท่าไหร่ มันจะสุ่มนะคะ มีโอกาสสุ่มตั้งแต่10 20 40 มีโอกาสน้อยที่จะได้100นะคะ กดใช้ไปหมด ได้70เห็นไหม แล้วก็ อีกที่หนึ่งจะเป็นลับแลนะคะ ลับแล ยอดเขาลับแล ยอดเขาลับแล ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ เอา ตรงนี้นะคะ เนี่ย ดูให้ดีนะคะ ต้องเป็นกล่องที่มันเป็นรูปแป้งนะคะ เดี๋ยวแลกผิดนะ กดดูไปเลยว่าเรามีอันไหนบ้าง ส่วนหาไว้แลกใบบอสค่อยว่ากันทีหลังก็ได้เนาะ ส่วนตรงเนี้ยเราเร่งทำของแดงจะดีกว่านะคะ ก็ได้มาไม่กี่กล่องเนาะ ได้มา5กล่อง กดใช้นะคะ ได้100เราก็หาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็ คือได้เยอะนะคะ แล้วก็ กล่องนะคะ กล่องตามแมปนะคะ มีโอกาสเปิดได้แป้งด้วยนะคะ ตรงนี้ หรือว่าเราจะซื้อจากตลาดก็ได้นะคะ ซื้อจากตลาดเนาะ กดไปเลย ตลาดเนี่ย จะมีแป้งขายด้วยนะคะ แล้วก็ ใครสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้ข้างล่าง YouTube ได้เลยนะคะ เดี๋ยว อะไรที่นิวพอจะตอบได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย